รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แววเสียงไก่ขันก็พลันรุ่งสาง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการวิถีไทยวิถีพุทธ รายการธรรมะยามเช้า ที่ให้ทั้งความรู้และสาระธรรม
เริงร้องกูก้องแนวไพร ดังเหมือน
สำหรับวันนี้ทางรายการยังอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งจะพาท่านผู้ชมมาที่วัดปางหมู
ห้องสอนถิ่นนี้มีมนต์อาถรรพ์
วัดปางหมูตั้งอยู่ในชุมชนดั้งเดิมเริ่มแรกของชาวไทยใหญ่ และสถานที่ตั้งวัดนั้นเป็นที่เริ่มแรกของการตั้งเมืองแม่ฮ่องสอนค่ะ
เอาไพรรอบนคร แมกไม้
ชุมชนปางหมูนั้นเป็นชุมชนเก่า เป็นชุมชนที่มีการในการค้นพบก่อนที่จะเกิดจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพราะฉะนั้นการเกิดในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั้นเกิดขึ้นก็เพราะหลังจากที่มีการในการค้นพบ หมู่บ้านปางหมูแห่งนี้ เพราะฉะนั้นหมู่บ้านปางหมูแห่งนี้ วัดแห่งนี้จึงเป็นวัดที่มีอายุยาวนานตั้งแต่เริ่มตั้งแต่มีวัด เราก็สามารถในการที่จะบอกได้ว่ามีพุทธศาสนาอยู่กับชุมชนนี้มาเป็นระยะเวลาอันยาวนานเจริญพร
หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสได้เมตตาเล่าความเป็นมาของวัดปางหมูให้กับพวกเราได้รับทราบค่ะ
วัดปางหมูเป็นวัดที่อยู่คู่กับชุมชน มาตลอดระยะเป็นระยะเวลาอันยาวนาน ปกติ ในการสร้างของคนไทยใหญ่ที่จะสร้างวัดนั้น คนไทยใหญ่นั้นเขาจะถูกกำหนด ตรงไหนจะเป็นสถานศึกษา ตรงไหนจะเป็นสถานที่ทำกิน ตรงไหนนั้นจะเป็นที่อยู่อาศัย และตรงไหนนั้นจะเป็นศาสนสถาน เพราะฉะนั้นวัดปางหมูถูกกำหนดโดยคนภายในชุมชน หลังจากที่ถูกกำหนดเสร็จเรียบร้อยก็ได้ร่วมกันในการที่จะสร้างศาสนสถาน ไม่ว่าจะเป็นวัด ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์ไม่ว่าจะเป็นศาสนสถานอื่น เพื่อในการที่จะให้เป็นศูนย์รวมของชุมชน เพราะฉะนั้น วัดปางหมูจะเป็นวัดอยู่วัดเดียวที่อยู่ภายในชุมชน เมื่ออยู่ในชุมชนปุ๊บก็เป็นจุดศูนย์รวมของชุมชน เป็นที่ของการในการที่จัด ในเรื่องของเกี่ยวกับในเรื่องของวิถีชีวิต ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งถึงตาย เพราะฉะนั้นวัดปางหมูจึงมีความสำคัญต่อชุมชน โดยเฉพาะวิถีของคนไทยใหญ่กับวิถีของ ชาวพุทธ โดยเฉพาะในทางพุทธศาสนา คนไทยใหญ่ถ้าเผื่อว่านับเปอร์เซ็นต์ไปแล้วเนี่ยเกือบ 100% เจริญพรที่นับถือในทางพุทธศาสนา
ท่านผู้ชมคะ ประตูทางเข้าของวัดปางหมูจะเป็นประตูที่ดูแปลกตา เป็นการสร้างด้วยศิลปะไทยใหญ่ โดยมีการสร้างเสาทางเข้าวัดทั้งสองข้าง เป็นรูปกองก้นยาว ฐานข้างบนมีการปั้นรูปผู้ชายสองคน แต่งกายชุดไทยใหญ่ แบกค้องใบใหญ่ แสดงท่าทางกำลังตีค้องส่วนทางด้านข้างมีหญิงไทยใหญ่กำลังรำและชายไทยใหญ่กำลังตีฉาบ ข้างหน้าเสาทางเข้าวัดจะมีเสาสี่เหลี่ยมสองเสา เสาแรกจะปั้นเป็นรูปชายไทยใหญ่ก้าลาย ส่วนเสาที่สองปั้นเป็นรูปหญิงไทยใหญ่ถือขันดอกค่ะ พระประธานของวัดอยู่ภายในศาลาการประเรียน เป็นพระพุทธรูปศิลปะไทยใหญ่ที่มีความงดงามและเก่าแก่มาก หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสได้เล่าถึงพระประธานองค์นี้ว่า
องค์พระประธานนั้นมีมานานแล้วเจริญพร องค์พระประธานเนี่ยจะเกิดขึ้นโดยในการที่ญาติโยมทั้งหลาย ที่มีดอกไม้ เสร็จแล้วก็เอามารวมๆกันเพื่อในการที่ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
เกิดจากการที่ชาวบ้านนำดอกไม้มาถวายรวมกัน หลังจากนั้นก็นำดอกไม้ยอดไม้เหล่านั้นมาบดแล้วก็ปั้นเป็นพระพุทธรูปค่ะ
เสร็จเรียบร้อยหยิบเอายอดไม้ดอกไม้เหล่านั้นแหละหลังจากนั้นก็เอาไปบด เมื่อบดละเอียดเสร็จสรรพเรียบร้อยก็เอามาปั้นเป็นพระพุทธรูป ซึ่งเป็นองค์พระประธานเจริญพร ตัวศาสนสถานที่มีอยู่ในวัดปางหมูที่มีอยู่ก็เป็นศาสนสถานที่เป็นองค์ประกอบสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นพระอุโบสถซึ่งเป็นพระอุโบสถแปดเหลี่ยม น่าเจริญพรซึ่งเป็นพระอุโบสถ <coughs> ที่วางปริศนาธรรมปรัชญาในทางพุทธศาสนาเพื่อให้เห็นเรื่องของทางเดินในทางพุทธศาสนา ว่าทางเดินในทางพุทธศาสนาซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปกติมรรค ทางเดินโดยปกติหรือปฏิปทามรรคโค ในการที่จะมี กุลบุตร ของชาวบ้านเข้ามาบวชเลือกในทางที่จะอาศัยเอามรรคมีองค์8เพราะนั้นพระอุโบสถ <coughs> จึงเป็นในการ เป็นปริศนาธรรมเพื่อในการที่จะให้ได้คิดในเรื่องของปฏิปทาเกี่ยวกับในเรื่องของทางเดินซึ่งมีมรรคมีองค์8โดยมีความชอบทั้ง8อย่าง8ประการเชิญพร พระวิหารก็จะเน้นในเรื่องของภูมิสถาปัตย์เป็นหลัก เพื่อในการแสดงความเป็นตัวตนอัตลักษณ์ในเชิงสัญลักษณ์ว่า เรามีเอกลักษณ์เป็นของเราชุมชนเราเรามีเอกลักษณ์ในลักษณะเช่นนี้เวลาไปเจอโดยตัวโครงสร้างโดยภูมิสถาปัตย์ก็บอกเอกลักษณ์ของเราเป็นเอกลักษณ์ของไทยใหญ่มันเป็นลักษณะเช่นนี้เชิญพร วิหารนั้นเป็นที่ประดิษฐานถึงพระประธานละ และในขณะเดียวกันที่ให้ความสำคัญกับวิหารตรงนั้นนั่นก็คือเป็นที่นี่เรียกภาษาลาการประเรียน
บนศาลาการประเรียนที่วัดปางหมู จะมีการเขียนกรอนธรรมะไว้ตามเพดานของวัด ก็เพื่อเป็นการเตือนสติให้กับผู้คนที่มาทำบุญนั่นเองค่ะ
ศาลาในตัวศาลาการประเรียนเนี่ยจะมีทั้งพระประธานจะมีทั้งพระปกติพระจะอยู่กันเป็นกุฏิ แต่สำหรับแม่ฮ่องสอนจะอยู่กันเป็นอยู่รวมกันหมดเลยหลังจากที่อยู่รวมกันหมดเสร็จสรรพเรียบร้อยก็เวลาถึงเวลามาปุ๊บพระเณรสามารถในการดูแลควบคุมกันได้ หนึ่งละสอง ง่ายแก่กรรมในการทำศาสนกิจที่มีอยู่ กับวิถีชีวิตของชุมชน อาจจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่บรรพบุรุษบรรพชน ที่เขาสอนกันสืบเนื่องสืบทอดกันโดยตลอดมานั่นก็คือการส่งการหิ้วปิ่นโตเข้าวัด มาส่งข้าวที่วัดอาจารย์พร ดังนั้นการในการส่งข้าวที่วัดเนี่ยเป็นกุศโลบายของบรรพบุรุษเขาเพื่อให้ลูกหญิงลูกชายเขาตื่นตั้งแต่เช้า ลูกชายสอนให้เข้าในท้องนา ลูกหญิงสอนให้มาวัด เป็นการในการให้เป็นการในการที่สอนให้มีการขัดเกลาตั้งแต่ตอนเช้าเลยอาจารย์พรเพราะนั้นหิ้วปิ่นโตเข้าก็มาวัดเพราะนั้นพระสงฆ์ก็จะอยู่ในวัดแล้วก็อยู่แล้วก็ร่วมกันฉันด้วยกันอาจารย์พร ในเรื่องของพิธีกรรมอื่นไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมของการในการ พอถึงวันพระวันสำคัญคนเขาก็จะมารวมกันที่วัด เวลามีการทำบุญให้กับ คนตายที่ฉันปรารภตั้งแต่ต้นว่า มันเป็นวิถีตั้งแต่เกิดจนกระทั่งถึงตาย ก็มาใช้กันอยู่ที่วัดเจริญพร
ภายในศาลาการประเรียนจะมีเสาอยู่ต้นหนึ่งที่สร้างไม่เหมือนวัดใดๆ ก็คือสร้างเป็นรูปทรงของกลองก้นยาวที่สวยงาม มีความสูงถึงเพดานของวัด ซึ่งน่าจะมีแห่งเดียวในโลก จากข้อมูลของกรมการศาสนาเมื่อปีพุทธศักราช 2533 ค่ะ
มันเป็นเรื่องของสืบเนื่องจากวิถีชีวิตที่อิงอยู่ต่อพุทธศาสนาไม่ว่าจะอยู่อิงอยู่ในมิติของทางวัฒนธรรม เรื่องการแต่งกายเรื่องการกินเรื่อง การอยู่เรื่อง วิธีคิดของการในการใช้ มันเกี่ยวเนื่องด้วยประเพณีที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นประเพณีประจำเดือนของคนไทยใหญ่ตั้งแต่เดือนอาจเป็นเดือนแรกนับมาตั้งแต่เดือน1จนกระทั่งเดือน12ก็จะมีประเพณีในทางพระพุทธศาสนานั้นอยู่ในทุกๆเดือน เพราะนั้นวิถีชีวิตจึงอิงต่อในเรื่องของวิถีทางวัฒนธรรมวิถีทางประเพณี และประเพณีทุกประเพณีที่มีอยู่นั้นเป็นประเพณีที่อาจอิงต่อในเรื่องของศาสนา ยกตัวอย่างเดือนที่ผ่านมาที่เขาเรียกว่าเดือนก๋ำก็จะมีการในการเข้ากำปฏิบัติธรรมกัน เป็นวิถีของบรรพชนบรรพบุรุษของคนที่นี่ว่าเวลาถึงเดือนนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็จะมีการในการออกจากบ้านซะแล้วมาออกมาปฏิบัติธรรมกันที่เขาเรียกว่าเดือนกรรมซึ่งเป็นภาษาของท้องถิ่นเจริญพรคำว่ากรรมนั้นก็คือหยุดทุกสิ่งทุกอย่างหยุดด้วยกายหยุดด้วยวาจาหยุดด้วยใจและในขณะเดียวกันใช้วิธีในทางพระพุทธศาสนาคือการปฏิบัติธรรมมีปริยัติปฏิบัติปฏิเวทให้ข้อมูลในทางด้านปริยัติเป็นการในการให้ข้อมูลกัน และก็ในขณะเดียวกันนำพาการปฏิบัติ ท้ายที่สุดหลังจากนั้นก็มีการในการปฏิเวทหยิบเอาตรงนี้ไปใช้ในวิถีชีวิตประจำวัน นอกจากนั้นยังไม่พอไอ้เรื่องของการในการปฏิบัติยังขยายผลเพื่อขยายผลไปวันสำคัญสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นวันสำคัญในทางศาสนาไม่ว่าจะเป็นวันสำคัญ ในวันนักขัตฤกษ์จนกระทั่งวันสำคัญของชาติการเชิญพรก็จะมีการในการปฏิบัติธรรมในลักษณะอย่างนี้ตลอดเวลาเดือนถัดมาจะเป็นเดือน3แต่ซึ่งตรงกับเพ็ญมาฆะ เดือนนี้ชาวบ้านเขาก็จะทำข้าวยากุ ซึ่งเป็นผลผลิตทางการเกษตรของเขาเพื่อถวายให้กับพระพุทธเจ้า
ถ้าเดือนนี้ มันเป็นถ้าเป็นทางของไทยใหญ่ของยายนี่จะเป็นเดือน3ไป มันจะมีถ้างานวันเพ็ญนี้เขาจะทำข้าวยาคุนะ เขาเรียกข้าวยากุนะ ก็เอาข้าวเหนียวเนี่ยแช่ไว้แล้วก็มานึ่งแล้วก็ คนกับน้ำอ้อยแล้วก็ถั่วและงาน้ำผึ้งอย่างนี้ค่ะ
ประเพณีปอยหลู่ข้าวยากูหรือประเพณีทำบุญข้าวเหนียวแดงของชาวไทยใหญ่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประเพณีหนึ่งที่จัดขึ้นทุกปี และเป็นประเพณีที่มีความผูกพันกับชาวบ้านผู้ทำการเกษตรมาช้านาน ถือว่าเป็นประเพณีของชาวไทยใหญ่ จัดขึ้นและสืบทอดแก่ลูกหลานสืบมาโดยมีความเชื่อว่าหลังจากการทำนาหรือหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จต้องมีการระลึกถึงบุญคุณของข้าวพระแม่โพธิ์ศพ ที่ได้คุ้มครองไร่นาหรือให้ชาวนามีข้าวไว้หล่อเลี้ยงชีวิต และเมื่อได้ข้าวมาก็จะนำไปถวายวัดเพื่อเป็นสิริมงคล และข้าวนั้นต้องเป็นข้าวใหม่ ในวันเหลินสามหรือเดือนสามซึ่งตรงกับเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี ชาวไทยใหญ่จึงทำประเพณีถวายข้าวยากูสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
ข้าวยากุเป็นข้าวที่ ชุมชนปางหมูช่วยกันในการทำโดยการในการเอาข้าวนึ่ง เนี่ยมานึ่งเสร็จสรรพเรียบร้อยผสมกับ น้ำอ้อย หลังจากนั้นก็พากันคน เมื่อพากันคนเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็จะข้าวนึ่งก็จะจับตัวกัน เมื่อจับตัวกันเสร็จสรรพเรียบร้อยหลังจากนั้นเขาจะใส่ในภาชนะเมื่อภาชนะเขาก็จะมี มะพร้าวซึ่งหลังจากที่เขาขูดมะพร้าวแล้วหลังจากนั้นเขาปรุงแล้วก็ทำอาหารอันประณีตและถวายเป็นพุทธบูชาถวายให้กับพระสงฆ์และนอกจากนั้นเขาจะแจกจ่ายกันในทั่วหมู่บ้านนะเชิญครับ ถัดจากนี้ไปก็จะเป็นงานปล่อยสั่งร้องอีก <coughs> ซึ่งเป็นงานของการในการ ในเรื่องของการในการสืบทอดศาสนาทายาทที่มีอยู่
ประเพณีปอยสางลอง หรืองานบวชลูกแก้ว เป็นประเพณีบวชเณรและบวชพระตามธรรมเนียมของชาวไทยใหญ่ เพื่อให้บุตรหลานได้มีโอกาสศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า โดยมักจะจัดขึ้นในช่วงปลายเดือนมีนาคม ถึงเดือนเมษายนค่ะ
ปอยส่างลองเป็นพลอยที่สำคัญที่สุดของชนชาวไทยใหญ่ โดยเฉพาะใครก็ตามถ้าเผื่อว่ามีลูกมีหลานที่เป็นผู้ชาย ซึ่งในวันก่อนเนี้ยถ้ามีเกิดมาเป็นผู้ชายปุ๊บ ไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเขาจะคิดไว้เลยแล้วว่าเขาจะได้เกาะชายผ้าเหลืองของลูกหลาน หลังจากนั้นเขาจะมีการในการจัดปอยส่างลองขึ้น ซึ่งถ้าพูดถึงในวันนี้เนาะ มีการทำการอุลตราซาวด์ถ้ารู้ว่าเป็นผู้ชายเขาก็จะดีใจละว่าเขาจะได้มีการในการที่จะบวชปอยส่างลอง หลังจากที่บวชปอยส่างลองเสร็จสรรพเรียบร้อยก็จะมีเรื่องประเพณีสงกรานต์ ซึ่งเป็นวิถีของความเชื่อแต่ท้ายที่สุดมาก็มาจบโดยวิถีพุทธนั่นก็คือมาจบอยู่ที่ในวัดเจริญพรเสร็จจากเดือนนี้ก็จะเป็นเวลาถัดไปก็จะเป็นเรื่องของการก่อพระเจดีย์ทรายถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ถ้าในลักษณะเช่นนี้จึงตอบได้ว่ามันเป็นวิถีซึ่งเป็นวิถีของชุมชนเป็นวิถีของคนไทยใหญ่ซึ่งมาเกี่ยวเนื่องกับในทางพุทธศาสนาโดยตรงผ่าน มิติทางวัฒนธรรม ผ่านมิติทางประเพณี เสร็จแล้วก็เชื่อมโยงเข้าไปสู่ในเรื่องของทางศาสนา หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของการในการเข้าพรรษา ตลอดระยะพรรษานั้น ไม่ว่าจะเป็นวันพระทุกๆวันพระชุมชนปางหมูจะมีคนเข้าถือศีลปฏิบัติธรรมจำนวนร่วมร้อยไม่ต่ำกว่าร้อยเจริญพรมีอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นใบลักษณะชนิดนี้จึงสามารถในการที่ตอบได้ว่า วิถีของที่นี่เป็นวิถีพุทธเป็นวิถีของชุมชนที่เชื่อมต่อไปสู่ในทางพุทธศาสนาเจริญพร
ท้ายสุดท่านเจ้าอาวาสวัดปางหมูได้ให้ธรรมะดีๆในเรื่องของความสุขในวิถีพุทธมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ
เท่าที่ฉันเห็นทุกวันนี้หนึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยของผู้คนโดยความเป็นปัจเจกบุคคลความสุขมันหายไป ประการที่สองฉันเห็นความสุขมันหายไปจากครอบครัว ประการที่สามฉันเห็นการอยู่ร่วมกันคนในสังคมเนี่ยอยู่ภายใต้ความขัดแย้งที่มีอยู่ อันสิ่งที่ฉันเห็นอยู่ทุกวันนี้ว่าจะทำยังไง ให้ความเป็นปัจเจกบุคคลของแต่ละคนมีความสุข สภาพของครอบครัวที่มีอยู่ จะทำยังไงมีการในการที่ต้องอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และในขณะเดียวกันการอยู่ร่วมในสังคมจะอยู่กันในภายใต้ซึ่งเราอยู่ร่วมกันแล้วจะอยู่กันร่วมอย่างมีความสุข เพราะในเรื่องของตัวเองเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยฉันคิดว่าถ้าจัดการในเรื่อง3เรื่องได้นี่ ฉันว่าเราเห็นความสุขนะ เพราะว่าความสุขสำหรับเห็นและสำหรับเป็น ทุกข์สำหรับเห็นและไม่ใช่สำหรับเป็น เพราะนั้น หลวงปู่ท่านจึงได้สอนอยู่ตลอดเวลา หลวงปู่ที่เลี้ยงมา สอนว่าทำให้ดีที่สุดได้เท่าไหร่เท่ากัน ใช้เหตุใช้ผล และในขณะเดียวกันอะไรที่เราไม่รู้ลุกขึ้นมาศึกษาและเรียนรู้ แล้วมันจะมีคำตอบแล้วมันจะมีทางเดินมันมีทางไปและท้ายที่สุดมันไปแล้วมันเห็นเป้าหมาย ทำให้ดีที่สุดได้เท่าไหร่เท่ากันก็คือไม่โลภ เพราะปัญหาทุกวันนี้ที่คนมีความทุกข์กันมากก็คือโลภกันมาก ใช้เหตุใช้ผลอย่าใช้อารมณ์ทุกวันนี้ทุกคนใช้อารมณ์ในการที่ต้องตัดสินใจ เมื่อเป็นไปในลักษณะเช่นนี้ไอ้ตัวที่มันเป็นปัญหาสำหรับการใช้ชีวิตนั่นคือการที่เราใช้อยู่ว่าเราใช้อะไรเป็นเครื่องไม้เครื่องมือ อะไรที่เราไม่รู้ลุกขึ้นมาแล้วก็เรียนรู้และหาคำตอบให้ได้ เพราะมนุษย์เราโดยธรรมชาติอยากจะรู้เมื่อรู้แล้วมันจะมีหาข้อยุติได้ ก็เรียนรู้ในสิ่งนั้นด้วยเหตุด้วยผลด้วยปัญญา จะทำให้เราได้มีความสุขและเจริญพร ในการอยู่ร่วมกัน ที่เป็นครอบครัวฉันว่าเรื่องของหน้าที่สำคัญนะ เพราะมันเกิดขึ้นมาพร้อมกับหน้าที่ กับการในการที่จะบอกว่า คนที่จะต้องเลือก ใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเขาจะเลือกคนดี เพราะฉะนั้นฉันเชื่อในว่าผู้หญิงเวลาเขาจะเลือกเขาเลือกพ่อบ้านที่ดี เขาเลือกพ่อที่ดีของลูก ผู้ชายเองก็ตามเวลาเขาจะเลือกเขาต้องเลือกคนดี เลือกผู้หญิงที่ดีที่สุดสำหรับเขามาเป็นแม่บ้านเลือก แม่ที่ดีที่สุดสำหรับในการที่เป็นแม่ของลูก และได้ที่สุดคำว่าดีที่มีอยู่นั้นก็คือช่วยกันและก็ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ ซื่อตรงจงรักหนักแน่นจึงเป็นเรื่องสำคัญ และท้ายที่สุดนั่นก็คือการทำหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ของพ่อบ้านหน้าที่ของบ้านหน้าที่ของแม่บ้าน มีลูกหญิงลูกชาย ลูกก็ทำหน้าที่ของลูกถ้าเผื่อทุกคนทำหน้าที่ของตัวเอง อย่างนี้อยู่ตลอดเวลาฉันเชื่อแน่ว่าความสุขภายในครอบครัวเล็กๆความสุขภายในครอบครัวขนาดกลางความสุขภายในครอบครัวขนาดใหญ่ มันเห็นนะ และในขณะเดียวกันการอยู่ร่วมกันภายในสังคมที่มีอยู่ เวลาอยู่ร่วมกันในสังคมที่มีอยู่ฉันว่ามันมีวิถี ของการในการมีอยู่ ถ้าเราเข้าถึงในเรื่องของวิถีพุทธ เราสามารถในการที่จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข โดยที่ไม่เอาตัวเองเป็นตัวในการที่ต้องตัดสิน เพราะฉะนั้นจะทำยังไงเพื่อในการที่จะให้สู่ความสุขที่มีอยู่ พระเจ้าตรัสไว้ชัดเจนนะสัพพปาปัสสะอาการนัง กุศลสูอุปสัมปทาสจิตตปโยทปนัง ตรงนี้ต่างหากของการในการที่ต้องอยู่ร่วมกัน ประกาศในท่ามกลางที่พระภิกษุ มาพบมาเจอมาพบปะกันพร้อมกับประกาศออกไปแล้วบอกกับภิกษุทั้งหลายและบอกว่า ท่าน จงยังประโยชน์ให้ประโยชน์สุขให้เกิดขึ้น เพื่อ ความสุขของมวลในหมู่มนุษย์และเทวดา เพราะนั้นหัวใจในทางพุทธศาสนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศเป็นโอวาทปาติโมกข์ในวันนั้นแล้ว บอกให้ภิกษุทั้งหลายไปขยายความ นั่นหมายความว่า จะต้องมีการในการอยู่ร่วมกันนะเจริญพร
สำหรับวันนี้น่าเสียดายค่ะ หมดเวลาแล้ว เรากลับมาพบกันใหม่ในเช้าวันเสาร์และอาทิตย์เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปทางช่อง Nation TV นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ